Welcome to the Bike Rider รีวิว สองพันยี่สิบห้า Honda Click หนึ่งสองห้า i สกูตเตอร์สุดล้ำแห่งปี บทนำ Honda Click หนึ่งสองห้า i เป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย และในปี สองพันยี่สิบห้า Honda ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับ ดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า และสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกจุดเด่นของ Honda Click หนึ่งสองห้า i รุ่นล่าสุดว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ดีไซน์และรูปลักษณ์ Honda Click หนึ่งสองห้า i ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่สปอร์ตโฉบเฉี่ยวและดุดันกว่าเดิมไฟหน้า เลดดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างมากขึ้นพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ ในรุ่นนี้มีสีสันให้เลือกมากขึ้น ทั้งสีด้านและสีเงาที่เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถ งานประกอบโดยรวมมีคุณภาพสูงขึ้น ให้ความรู้สึกแข็งแรงและทนทาน เครื่องยนต์และสมรรถนะ Honda Click หนึ่งสองห้า i ใช้เครื่องยนต์ อี เอส พี บวกขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ช่วยประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จุดเด่นของรุ่น สองพันยี่สิบห้า คือการปรับปรุงการตอบสนองของคันเร่งให้ไหลลื่นขึ้น อัตราเร่งดีขึ้นกว่าเดิมและยังคงให้อัตราประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร เทคโนโลยีและฟีเจอร์ใหม่ Honda Click หนึ่งสองห้า i ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น ได้แก่ ระบบกุญแจสมาร์ทคีย์ใช้งานสะดวกขึ้นพร้อมระบบป้องกันการโจรกรรม หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระดับน้ำมันและไฟเตือนต่างๆ ช่องชาร์จ ยู เอส บี ในตัวช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนได้สะดวกขึ้น ระบบ Idling Stop ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงขณะจอดรอสัญญาณไฟแดง ระบบกันสะเทือนและความปลอดภัย Honda Click หนึ่งสองห้า i มาพร้อมกับระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่โดยโช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังแบบ unit swing ทำให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้นแม้บนถนนที่ขรุขระ ระบบเบรกใช้ดิสเบรกหน้าพร้อมคาลิเปอร์แบบไฮดรอลิกและดรัมเบรกหลังที่ช่วยให้สามารถหยุดรถได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบ ซี บี เอส Combi Brake System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้าและล้อหลังเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ ราคาจำหน่ายและรุ่นย่อย Honda Click หนึ่งสองห้า i ปี สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและสีที่เลือกโดยมีให้เลือก สอง รุ่นได้แก่ รุ่น Standard รุ่น Special Edition มาพร้อมกับลวดลายและสีพิเศษ สรุป Honda Click หนึ่งสองห้า i ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นสกูตเตอร์ที่ได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ขับง่ายประหยัดน้ำมันและมีฟีเจอร์ที่ทันสมัยไม่ว่าจะใช้ขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกล ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยม หากคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์คู่ใจคันใหม่ Honda Click 125i ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่า และไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง The Bike Rider เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์และยานยนต์ที่น่าสนใจ นี่คือสคริปต์ฉบับภาษาไทยที่เริ่มต้นด้วย Welcome ตามที่คุณต้องการหากต้องการปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติม แจ้งมาได้เลย